เจ้านายมาแล้วพี่น้องนา
ค่ะ
พี่เขาจะได้มีเงินมีรายได้เพิ่ม
เล็กแล้วก็กินข้าว
อืม
แซ่บๆมาเด้
เปิดไป
อเปิดรังแม่
เปิดแล้วบ้าง
เปิดยังสวัสดี
สวัสดี เอฟ ซี เราหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านมาค่ะทานข้าวด้วยกันวันนี้สวัสดีทั้งวันสองสองรอบแล้ว
คุยกัน
วันนี้กับข้าวอร่อยนะคะ
เนี่ยมาดูใกล้ๆเนี่ยนี่น้ำพริก
อืม
มึงกับข้าวพี่เด้อพี่น้อง
ทำเอง อันนี้กะเพราลูกสาวผัดอันนี้แม่ทำอืม
อืม
นาเล็กมากินข้าวด้วย
กับข้าวอร่อยมากเลย
มาค่ะมา ข้าวเหนียวตุ้ยตุ้ยเนี่ย
ปางไม่กินนะลูก
ข้าวเหนียวบ้านเรา ผักก็เนี่ยนาเล็กก็ให้มานะเนี่ยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
ปลอดสารพิษด้วยเนี่ย
ปลอดสารพิษนี่เก็บในไร่มัน
เขาจอดหินมันเท่า
อันนี้มาจากเมืองกาญที่ปลูกที่หนูไปปลูกที่เมืองกาญได้
อืมดี กินดิบก็ดีสดก็ดี
ถ้าถ้านี้ที่บ้านในกรุงเทพปลูกกับพี่เลียม
ไป
เด็ดกับพี่เลียมเมื่อเช้า
พวกเนี้ยมันต่อต้านพวกมะเร็งได้นะ
ค่ะ
กิน อืมที่บ้านก็ไม่ขาดพี่สาวปลูกมีต้นใหญ่
อืม อืม อืมผักจากคุณ พี่เลียมสสิกรนะคะก็ปลูกที่บ้านเก็บมาให้เมื่อเช้านะคะค่ะ
เนาะเก่งจังเลย ปลอดสาร ข้าวเหนียวก็ธรรมชาติบ้านเราไม่มีฉีดยา
อืม
งามนะเนี่ย งามกว่าอยู่ร้อยเอ็ดอีกร้อยเอ็ดยังไม่งามเท่านี้เลยข้าว สวย เอาจานนี้ใส่ใส่นี่ก็ได้แม่เก่งทำมันไม่ออกเอาจานไว้ใส่เศษมันเออไหนให้เอาไปให้อาหารเล็ก นั่นแหละ เออ
พูดได้นะเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าพวกเรากินกันนั่น
ไม่เป็นไรเรา
ธรรมชาติ
คุยได้ธรรมชาติอืม
ธรรมชาติอืม
กินได้
เขาจะได้ดูเราไง
อืม
วันนี้คุยกันกับแม่
อืม
คุคุยกันจนเลยป้ายรถเมล์ไปถึง
อืม
<laughs> ลืม
<laughs> ไปไหนมาเลยป้ารถเมล์
ไปแต่ละ
ไปตลาดน้ำใจ
เหรอเลยปะ
คุยมัวจะคุยกันลืมไปถึงอะไรนะแม่
สี่แยก ลงสะพานนั่นไปอีก
นู่น
สามป้ายกว่า
นี่ยังมา
จะเล่าให้ฟังตอนขึ้นนะ แม่กินคำไม่หลงหรอกถ้าถึงสะพานลอยเราก็ลง ลูกก็บอกแม่เดี๋ยวเขาก็จอดให้ ทีนี้ก็ไม่จอดไม่มีคนลง คุยกันเพลินไปถึงอ่ะแม่กินคำบอกแม่นี่เพื่อนหนูทำอยู่ตึกนี้พอดูไปดูแม่เราเลยมาถึง ลงเดินกลับ ถ่ายคลิปสิ
ไปถึงยังก่อน
ถ่ายคลิปให้ให้ให้ เอฟ ซี ดูที่ว่าหลงเขาก็ถ่ายนะ
บอกเลย
เดินกันไปถึง
โรบินสันปะคะ
ตลาด
อ๋อโรบินสันนู่นเลยอะไป
ไกลไหมล่ะ
ไกล
เดินกลับเลย
โอ้โห
นี่
เดินจากนู่นมาถึง
นี่ก็ห่วงแม่ไหวไหวแม่ทำงานยังไหวพอมาถึงเหงื่อแตกเหงื่อแตนมาถึง นั่งนั่งโมอไซค์ไปจอดไว้ที่โน่นใช่ไหมแล้วก็นั่งเข้ามา
ค่ะ อืม
มาถึงบ้านนั่งพัก ถ่ายให้ดูอีกนะมาหลงทางบอก เอฟ ซี มานั่งกินส้มพอก็สักพักก็ เสร็จแล้วก็นั่งเนี่ยทำกับข้าวต่อเนี่ย ทำป่นโอเคไหมป่นเค็มไหมนะเล็ก
ยังไม่ได้ชิมเนี่ยคำแรกค่ะ
ชิมดูดิ อืม
แต่นี่อร่อยค่ะ
จ้ะจ้ะ
แจ่วไอ้ปลาร้า
อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ใส่ปลาร้าเยอะใส่นิดหน่อย
โอ้ ปลาร้าหนูกินได้
อืม
ชอบเลย
บางทีก็ไม่ใส่
มันมีเสี่ยวเลยเนี่ย
อืม
เออ
นี่พี่เลี่ยมเลย
บอกเลยไม่เจียว
เสี่ยว
เพื่อนพากินใช่ไหม
ถ้าถ้าพี่เรียมอยู่ก็ดีเนาะ
อืมเนาะ
ค่ะพี่เลี่ยมชอบมาก
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังมาเจอกันนัดกันเนาะ
ชอบอืม
มาเอาไปไปผมจะมาหาเขาโจกเอา
วันนั้นแหละมันจะแห้ง
หยุดวันไหนฮะทำงานหยุดวันไหนฮะ
อ่าวันเสาร์ครึ่งวันแล้ววันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อวันหยุดอืมมาได้วันเสาร์อาทิตย์มาทำอะไรกินเนาะ
หยุดครึ่ง ใช่ถ้ามาถ้ามาวันอาทิตย์ดีกว่า
เพราะ เพราะเขาจะหยุดวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะมามาวันอาทิตย์ดีกว่าเพราะว่าวันเสาร์ครึ่งวันเราก็จะได้ซักผ้าอะไรวันอาทิตย์ก็มานี่เต็มเต็ม
อืม ค่ะ อืม เขาชอบ
ครึ่งวันกลับมาก็ทำเสื้อผ้าซักแล้ว
อุ้ยเจออย่างนี้เขากินตายเลยนะเขาชอบ
อ่า จะมาทำน้ำ
พี่เลี่ยมชอบคิดถึงพี่เลี่ยม
อืม
เจ้านี้อยากทำอยากกินขนมจีนน้ำยาป่าใส่ตีนไก่เขาเขาไปกินที่ห้องเขาติดใจเดี๋ยวง้วดหลังจะมาทำให้กิน
อืม อืม โอ พี่เลียมนี่ ชอบเลยแหละไอ้น้ำน้ำยาป่า
ป่าชอบแต่แต่แม่ไม่กินกะทิไม่ชอบกะทิ
อืม
อืมชอบป่า เป็นคนไม่กินกับข้าวไทยอ่ะอีสานแกงเขียวหวานได้ถ้าแกงเองนะ ถ้าไปซื้อเป็นกะละมังหลายๆไม่เอา <laughs> ไม่อร่อย ลุงก็ติดกับข้าว
มาปางไม่กินหน่อยเหรอ
นี่แหละไม่กินเหรอ
หนูก็ไม่กินข้าวเนาะ
อืม
ไม่กินข้าว
เอากลัวอ้วนเหรอยังไง
มากินแต่กลางวันออกมาเอาดิ
เออ
แล้วเย็นก็ไม่กินอีกเลยเหรอ
ไม่
อืม
หนูไม่หิวหนูก็เลยไม่กิน
สาวๆเขากลัวอ้วนไม่เหมือนเรา
อืม เขาเห็นกับพวกข้าวอย่างนี้เขาไม่อยากกินเนาะ
อืมอืม ไม่ได้ชิมเนี่ยอร่อย
ไม่กิน
อืม
แกงตังประมาณ
นี่ปลอดสัตว์ล้าง
อืม
อืมอันนี้
สารพิษ
แบ่งนะไม่ได้ว่าเหลือกินนะแบ่งไว้ในหม้อ มันมันเย็นหมดแล้วมันอุ่นมาจะคุยกัน
มาปางกินหน่อยดิกับอาหารอร่อยเนี่ย
กินไหม
อาหารแถวบ้านเลยนะเนี่ย
ลองกิน
กินหน่อยลองกิน
เออกินจักน้อยหน่อยอีหล่ะทั้งถึงไปไปนอนหนึ่งสิหิวเด้
อืม
อยากบ่ต้องอยากอาย ของบ้านเฮา
มาได้แบบสวบใส่สวบใส่
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไม่ต้องไกล เนี่ยคุยในคลิปมันจะในคลิปมันจะรู้ว่าไอ้ไอ้สุย สุยกับไอ้ส้มจี๊ดนั่นแหละไอ้สีน่ะไปไปบ้าน กินไม่เยอะหรอกแม่พอมาถึงห้องห่อให้นะถามเลยกลับมากินกัน
เหรอ
ตอนนั้นอ่ะนี่นี่ก็ไปด้วยนะแม่งคำที่ปลาหมึกอ่ะจำได้ไหมมาถึงมากินกันใหญ่เลยมาถึงห้อง เขายังไม่ชินไงเขาไปเห็นเขาเขินเขาเห็นลุง
อืมอืม เขายังอายอยู่ใช่ไหม
แล้วก็อายอยู่พอไปพันหลังไม่อายแล้ว ไอ้จุ๋ยไปกินข้าวกับนึ่งปลา วันนั้นโทรไปเขาบอกแม่แม่มานะคุยกับยายเงิงเขาบอกว่าถ้าแม่มาแม่มาทำให้หนูกินนะเราก็บอกว่า
อืม
ไม่ทำหรอกมานี่แม่ทำให้กินไปโน่นหนูต้องทำให้แม่กินพูดเล่นหน่อยเขาก็หัวเราะใหญ่
แม่โทรให้แอนก่อนแม่มาแรงก็ไปกิน
ไอ้สะดวกเดือนไหนอะหนูจะได้รอนานไหมล่ะแต่หนูว่าตั้งใจว่าจะไปมีนากัน
เลย มีนาก็ไปได้สะดวกแต่พูดถึงต้องต้องถ้าไปต้องบอกจะได้ลานายล่วงหน้า
อ๋ออืมเดี๋ยวนะได้
ไปให้ตรงเสาร์อาทิตย์อาจจะไม่ได้ลางานเยอะอืม
อืมเออได้ได้เผื่อ
ได้
ไปไหน
เผื่อแม่ไปด้วยไง
ใช่
เมื่อบ้าน
ไปได้
เมื่อบ้านเขา
อืม
ไปเที่ยวสวรรณเขตเดี๋ยวมาปางมาด้วยไหมขอพี่แอดไปไปมีนาแต่ว่าไม่ได้ไปหลายวันนะ
ยัง ยังคุยกับแม่กินคำคืนสองคืนเนี่ยจะทำใบพาสปอร์ตมันง่ายกว่าใบขาวเดี๋ยวไปทำพันกว่าบาทสองพัน
อืม อืม อ๋อ ต้องต้องไปทำพาสปอร์ตก่อน
ทำที่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
ที่ไอ้ไอ้ตึกธัญญะอะค่ะ
ทางไหนตรงไหน
เลยซีคอนไปหน่อยหนึ่งอะ
ซีคอนโอ้ถ้าถ้าซีคอนมี
เลยซีคอนไปหน่อย รู้จักซีคอนไหมคะ
รู้จักรู้จักแต่ถ้างั้นอย่างเงี้ยไปถามเพื่อนเขาบอกว่าเคยมีอโศกอโศกใกล้กว่า
อืม ธัญ ธัญญะโอ้อันนี้ใกล้กว่าค่ะใกล้ใกล้ซีคอนเอง
เหรอ เออถ้าเราอยู่อนุเราก็ใกล้เนาะ
ห้างธัญญะแล้ว ใช่ใช่
ซีคอนเคยไปยังไม่เคยไป
ทำทำแบบห้าปีอะ
เออนั่นแหละได้
ห้าปีอะเสียนะแพแพงนิดหนึ่งพันกว่าบาท
อืมเดี๋ยวไปทำ
ห้าปี
สบายสบาย มันจะได้สะดวกไง
ต้องต้องต้องมีไอ้นี่อย่างน้อยต้องถ้ามีพาสปอร์ตต้องหกเดือน
อืม
ห้ามห้ามห้ามต่ำกว่าหกเดือนไม่งั้นไปไม่ได้
หมดอายุก่อนหรือว่าเอออืม
ใช่ค่ะ เขาต้องให้มี
ต้องทำก่อนใช่ไหม
ใช่ฮะ
อืมแล้วถ้าทำตอนนี้มันจะทันเหรอ
โอ้ยอาทิตย์มอดอาทิตย์เดียวกันแล้ว
ไม่ใช่ พาสปอร์ตอะวันสามสี่วันก็ได้แล้วแต่ว่าถ้าเราทำไปแล้วถ้าหมดอายุอะใกล้หมดอายุไม่ได้อืม
อ๋อ โอ้ โอ้ไม่ได้อืมเออเห็นเห็นเคยบอกว่าถ้าหกเดือนแล้วไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอไปไม่ได้อ๋อ
อืม ใช่ถ้าเหลืออีกหกเดือนอะไรเงี้ย
อืมใช่โอ้ก็ก็หมายหมดอายุอืมเข้าใจค่ะเข้าใจ
อืม
เราจะไปทำ
ไปทำไว้นะทำไว้ทำไว้
ทำทำเดี๋ยวไปทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีนามีนาอันติดไปกับรถหนูอ่ะอืม
จะไปจะไปให้ได้ ถ้าไปถ้าอยากไปก็ไป
มี
ก็พอดีอ่ะ
ธันวา
รถตู้หนูว่ามันนั่งได้สบายๆแบบเก้าคนอ่ะ
เมษาสงกรานต์ อ่า
ก็มีมีลิ้นจี่มีมะปรางมีแม่มีหนูมีพี่เลียม
มีนาเมษา
ห้าหกแล้ว
หกแล้วแฟนคนขับเจ็ด
ลูกสาวอีก
ยังไปได้อีกสองคน
นั่นเห็นไหมสบายสบาย
อืมรถมันบักใหญ่
ไปไปไปน้ำกัน
อืม
ยังคุยกับเจ้านี้เลยว่าถ้าไม่มีใครไปอ่ะจะชวนนั่งเครื่องมันอยากนั่งเครื่องจะพานั่งเครื่องไปเออ
อืม
แล้วคุยกันอยู่เมื่อกี้
นั่งนั่งเครื่องไปลงไอ้นั่นนะฮะ
ลงอุบลก็ได้ถ้าลงร้อยเอ็ดก็ได้ถ้าลงร้อยเอ็ดเป็นมุกดาหาร
อืม พันกว่าบาทเองอืม
ค่ะ ไปร้อยเอ็ดอะธรรมดาแม่ไปมันพันแปดถ้าไม่เทศกาลนะถ้าเทศกาลปีใหม่ไม่ได้จองอ่ะสองพันสองร้อยเอ็ด ปีที่แล้วมาฉุกเฉินสองพันสองมาลงดอนเมืองเนี่ย
ถ้าไม่ติดว่าต้องเอารถตู้ไปจ็อบใช่ป่ะนั่งเครื่องสบายกว่าไม่เหนื่อยด้วยแป๊บเดียว
อืม ใช่ใช่ ใช่
อันนั้นเหนื่อยกลับไปกลับมา
อืม อืมแต่นี่ว่ามัน
เนี่ยถ้าอันนี้รถตู้เราต้องไปจำบัตรปรับเอามาใช่ใช่แล้วเที่ยวหลังเราค่อยไปเครื่องก็ได้เรามีโอกาส
มันต้องไปปั๊มอืม ใช่ใช่ไปเครื่อง ไปเครื่องไม่เหนื่อย
ไม่ซื้อเวลานะซื้อเวลานะเล็กขนาดเรา
อืม ใช่
เนี่ยอายุประมาณนี้นั่งหกเจ็ดชั่วโมงลงรถมันขาตึงแล้วนะอืม
ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่มีเครื่องไม่ค่อยไปกับหลาน นั่งเครื่องส่วนมาก ลุงยังไม่เคยนั่งเลยเครื่องบินบอกนั่งเขาไม่นั่ง
อืม
เขาไม่ไป <laughs> เขาบอกบ้านเธอไกลฉันไม่ไปแล้ว <laughs> ถ้าไม่จำเป็นจะไม่ไปนะมีงานใหญ่ๆใจถึงจะไป
อืม
เอาทำบุญบวชหลานหรือแต่งงานอย่างเงี้ยหลานใจถึงจะไป
ร้อยเอ็ดอะไร
ค่ะ
อืม
จะไปแล้วลูกหลานเอารถมารับถึงบ้านส่งถึงที่ <laughs> ก็มีรถกันหมดมีแต่เราเราไม่มีรถ
มี
ลูกชายก็ขับไม่เป็น
ถ้าจะซื้อก็ซื้อได้แต่ไม่ซื้อ
แล้วลูกชายก็ไม่ขับไม่เป็นเออถ้าถ้าถึงเวลาคงจะเป็นอ่ะลูกสาวลูกชาย
อืม
ถ้าซื้อก็คงผ่อนได้อยู่ คิดอยู่ว่า ถ้าลูกสาวจบคนหนึ่งเอาบ้านคนหนึ่งเอารถน่ะยังคิดอยู่นะอืมมันจะได้สะดวกไปโน่นไปนี่นะ
อืม ดีจะได้ลูกลูกเขาดีเนาะ
ใช่ โอเคอยู่
ลูกเขาดีหมดเลย
เออ
ช้างอยู่น่ารักอยู่เนาะแม่ทำมาเห็น
น่ารัก
ไม่พูดไม่ยิ้ม เป็นบุญว่ะ
อืม
บุญที่เราทำด้วยนะบุญเก่าบุญใหม่เนาะสะสมเนาะวันนี้วันนี้พาเจ้านี้ไปพาชวนกันไปไหว้พระอีกแล้วฟัง
ใช่สะสม อืม
ไปอธิษฐานอะไรนะช้างยกช้างอ่ะ
อืม
เขายกเขาบอกว่า อธิษฐานให้ดีๆทุกอย่างให้ยกขึ้นแล้วเที่ยวสองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อธิษฐานถ้านี่ไม่ดีไม่ให้มันขึ้นก็ไม่ขึ้นเขายกขึ้นเขายกขึ้น
อืม เหรอเขายก
เขาขึ้นก็ขนลุกเลยค่ะ
ยกช้างเหรอช้างยกขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้นค่ะ
อืมอธิษฐานดี
อืมอืม
และและหนูยกครั้งแรกหนูอธิษฐานนะคะ
อืม
ยกขึ้น
อืม
ขึ้นเอาเขาใช้ให้ใช้นิ้วนางค่ะ
อืม
หนูก็ยกขึ้น
ดี
แล้วก็
ดี
เขาบอกว่า
แล้ว
ให้อธิษฐานอีกรอบหนึ่งถ้าถ้าคำอธิษฐานเราจะเป็นจริง
ไม่
อืม
จะจะยกไม่ขึ้น
ต้องขึ้น
เดี๋ยวคืนวันที่สามเอ็ดจะพาไปสวดมนต์ข้ามปีหนูสวดมนต์ทุกปีข้ามปีอะช่วง
นี่เขาสวดเหมือนกันไปเหมือนกัน
ไปสวดมนต์ข้ามปีดีเนาะดีชีวิตเราดีเดี๋ยวจะพาไป
เหรอ เนี่ยถ้า ส่วนมากก็วัดใหม่มันใกล้ใช่ไหมก็สวดวัดใหม่
อืมอืม
ปีนั้นอ่ะปีที่ที่ที่ไฟเยอะๆอ่ะอ่าผู้ว่ากทมสุขุมหรืออะไรที่วัดอรุณอ่ะนั่นก็ไปนะวัดอรุณอ่ะสวยปีนั้น
ลูกชิ้นปลาค่ะ
อันนี้ไปหนูไปเมืองกาญพอดีไปสวดที่บ้านที่เมืองกาญ
สวดสวดนี่ก็ไปสวดชอบสวด
เดี๋ยวจะพาไปสวด
จะใส่ขาวหุ้มใส่ขาวหมดเลยจ้ะสวย
นุ่งนุ่งขาวห่มขาว
ไป
ไปบ้านเราเอ็ดก็สวด
อืม
นี่เหรอ
มาอธิษฐานอ่ะบ่อย
ได้บุญ
ห่วงจนตกใจ
ขึ้น
ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งมันก็เป็นวันใหม่แล้ว
มันบ่ขึ้น
เป็นวันใหม่แล้ว
นั่งคุยกันเพลินจะตายยังไม่ง่วงเลย
ยก ขึ้นเลย
ใช่
จริง
คันสิเป็นจริงอะนะ
มันก็สายบุญอยู่นะลูกก็สายบุญ
เอาที่ไอ้คอยยัง
บ่ขึ้นยกจนแขน
เราต้องทำเนาะ
อ่ะ
สั่นบ่
คนเราอ่ะอยู่ได้เพราะบุญอ่ะ
ทำไว้
อยู่ใส่
คนเราทำไปเถอะใช่ค่ะ
คิดดีทำดี
ปากว่าแบบนี้
ตื่นขึ้นมาไม่รู้จะหรือ
มาด้านบน
ใช่อืมอืมดีทำดีแล้วก็
จะอยู่ไม่อยู่นะหายใจคนเราไม่แน่ คิดดีทำดี
จะมือ
ใช่
ได้
ไป
ต้องได้ดีเองเลยถ้ามันไม่ได้ดีก็ถือว่าเป็นกรรมเก่าเราเดี๋ยวเราใช้ใช้ไปหมดเดี๋ยวกรรมใหม่มาบุญที่เราทำมันก็ส่งผล
ดีเองจริงๆใช่ใช่ ใช่เราไม่ต้อง เราไม่ต้องซีเรียส ถูกถูก
ถ้าเจออะไรก็คิดว่าเป็นกรรมเก่าของเราชดใช้ไปซะ
อืม ใช่ แต่แม่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ทำทำเออสบายใจด้วยเวลาทำเสร็จ
อืม ใช่